ครับ เดี๋ยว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  ครับวันนี้นะครับก่อสร้างเนาะมาซ่อมรถนะครับมาซ่อมรถเนื่องจากว่ารถกันเก่า เสียนะครับ มันมีปัญหาเรื่อง รถเก่า ใจในสวนนะครับวันนี้ก็จะปา เอวสวนนะครับไปเอวสวน เศรษฐกิจพอเพียง หรือศูนย์นะครับเป็นศูนย์เครือข่ายของเรียนรู้ของ เพิ่มประสิทธิภาพด้านการเกษตรของอำเภอลี้นะครับศูนย์ลำไยแปลงใหญ่สปกตำบลแม่ลาน นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ไม้ผลนะครับ แล้วด้านไม้ผล นะครับคือประธานศูนย์ก็คือผมนะครับนายสมเด็จสมลาสถานที่ตั้งก็หมู่สอง นะครับหมู่สอง ตำบลแม่ลานอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับเดี๋ยวผมจะปาเอวเนาะปาเอวพอว่ามีอย่างพ่องในสวนนะครับ จุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้ผมจะ ปลูกพืชตลอดนะครับ ฤดูแล้งฤดูฝนนี้ผมจะปลูกนาข้าวนะครับ เริ่มที่นาข้าว เป็นนาข้าวจากนั้นพอฤดูแล้งจะปลูกถั่ว ปลูกข้าวโพดปลูกของกินเนี่ยครับของกินเรือกินก็ขายพ่องนะครับเรือกินก็ขายพ่อง ครับของกินทุกอย่างนะครับ ของกินทุกอย่างที่ ที่ในสวนนะครับ ปลูกหมดนะครับ ลำไยปีนี้นะครับลำไยปีนี้ก็ เว้นระยะสองปีนะครับเว้นระยะสองปีปีเดียวนี่เอามาค่อยไหลใบมันบดีตัวนี้นี่ตัวนี้แหมทรงนะครับทรงนี้นี่ทรงโบราณนะอันนี้ทรงโบราณผมทดลองนะครับผมเถียงกับเกษตรเพราะว่า ผมจะขอทรงโบราณไว้พ่องนะครับอันนี้ของตำ ตำราเก่าของคนเฒ่าคนแก่เป็น บะตัดบะแตงนะครับแตงนิดหน่อยนะครับเอา เป็นว่าต้นใหญ่ต้นใดซ่อมได้เงินนักต้อนก็เลยลองวิธีนี้ตัวนะครับ
ลองพอ โอ
อันนี้วิธีวิธีส่วนผมนี่มันมีอยู่สามอย่างนะครับ
้โอ้ง่าย
มีสามสามรูปแบบนะครับที่ทำนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็น เวลานะครับบางครั้งบางคราวก็คนในมาเอวมาเยี่ยมมาชมก็เป็นจุด เรียนรู้ทำปุ๋ยนะครับที่ประชุมอบรมประเดี๋ยวนี้ก็ ต่างฝ่ายก็ตั้งมีความรู้ก่อนพอสมควรแล้วก็เลยห่างๆกันหน่อยนะครับ ลำไยนะครับลำไยนี้อันนี้ต้นใหญ่ที่ผมว่าเอาทรงโบราณของ ปู่ย่าตายายบอกไว้นะครับอันนี้ผมเถียงกับเกษตรเอาลองพออะไรจะได้เงินนักหรืออันใดนะครับ ผมกะว่าเราจะทำลำไยต้นหมื่นให้ได้นะครับปีนี้ก็คงจะ บ่พลาดนะครับต้นนี้เคยได้แล้วครับต้นหมื่นนะครับเพราะว่า เคยได้มาหลายรอบแล้วครับเพราะว่าต้นมันใหญ่นะครับ ก่อนนี้ก็โดนลมนะครับเนาะแล้วปลูกก็ปลูกนะครับปลูกเนี่ยนี่คือดอกเอี้ยงแล้วนะครับจุดนั้นก็ดอกเอี้ยงแล้วหน้าดอกเอี้ยงแล้วก็จะกินดอกเอี้ยงแล้วนะครับ ดอกเอี้ยงนางแลวนี่เขาจะกินดอกเอี้ยงแล้ว
ดอกนางแล้วโอ้โหนี่
น้ำนะครับแหล่งน้ำผมการทำการเกษตรนะครับเราจะต้องหาแหล่งน้ำให้มันสมบูรณ์นะครับ ถ้ามาอ้อนบ่เพียงพอนะครับ แหล่งน้ำผม ความคิดนะครับก็น้ำปล่อยป่านะครับเนาะปล่อยป่า ปล่อยป่าแล้วก็เป็นแพจอมเบ็ดนะครับแพจอมป่า ที่ประชุมตัวนะครับวันนี้ก็จะมีการประชุมที่นี่ตัวนะครับเนื่องจากว่า กิจกรรมก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้จะมีการประชุมที่ ที่สวนนะครับที่สวนนะครับ ครับเดี๋ยวจะปาพอที่ว่า ผมปลูกพืชโซนนี้จะเป็นพืช พืชเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตั้งปุ้นจะเป็นโซนไม้ผล อันปุ้นพืชเศรษฐกิจคือลำไยนะครับโซนโซนด้านมันตกนะครับตรงนี้จะเป็นพืชเศรษฐกิจพอเพียง นะครับอันนี้ก็ ชื่อสวนนะครับเนาะสวนเกษตรผสมผสาน บ้านสวนริมสระนะครับ ครับแหล่งน้ำ แหล่งน้ำต้องอุดมสมบูรณ์อย่างที่ว่านะครับถ้าน้ำมาสมบูรณ์มันก็ได้ทำได้บัเต็มที่นะครับเนาะฤดูแล้งเขาก็ปลูกพืชผักฤดูแล้งนะครับ ฤดู หน้าฝนเขาก็ปลูกพืชฤดูหน้าฝนนะครับ พืชฤดูหน้าฝนนี่ก็จะปลูกง่ายหน่อย ถ้าฝนตกเขาก็เอาน้ำใส่นะครับ ถ้าฤดูแล้งเขาจะต้องได้ใส่น้ำตลอดนะครับ อันนี้ก็จะทำค้าง ทำค้างนะครับทำค้างบะแป๊บ เคลียร์เก่าออกละเอาไม้ปลูกไม้เลยจะแปลงค้างขึ้นนี่นะครับ เอ่อต้นใหญ่นี่ก็คือ ต้นเงินต้นคำนะครับต้นดำสา ต้นนี้ก็จะเป็นเงิน เยอะอยู่นะครับถ้าถ้าข้างแปลงนะครับ เลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่ อันนี้ของกินนะครับอันนี้เป็น เรียกว่าตะเภานะครับตะเภาควาย
กะเพราควาย
แกงแอมแกงออมบอกแกงออมจีนนะครับ บักแขวงบักเขียนะครับปลูกหมดนะครับผักผักแค่ผักอะไรอย่าง เขาเขาเริ่มทำทีละนิดทีละหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าทำ ทำกำเดียวนะครับเริ่มจาก ครั้งแรกกับปลูกปูหลังจากนั้นก็ขยายมาเรื่อยๆนะครับ แต่จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็เป็น จุดที่ทำอาหารนะครับเนาะ วันนี้เวลาคนมา ลง ประชุมหรือว่ามาแอลนะครับก็มาทำอาหารกันกินกันนี่นะครับ นี่ลงครัวนอนก็ได้นะครับเวลาเมาก็นอนได้นะครับ มีที่นอน นะครับ
เมาก็นอนได้
มีมีมีที่นอนนะครับ
เออ
ครับอันนี้พืชพืชเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พริก โซนลุ่มนี้ก็ปลูก พืชสมุนไพรแล้วก็พืชเศรษฐกิจพอเพียงทั้งหมดแล้วครับผักละผักสะอม
ผักชะอมโอ้เขียว
บะเป้าอะโวคาโดโกโก้ บะแข้งบะเขีย
เขียวพวง โอ้เหมาะเหมาะ
อันนี้ลูกสาวเนาะเอามาปลูกดอกนึงมันสอบ ครับมีนะครับอันนี้ของใส่ต้มไก่นะครับเนาะอันนี้กึดเอาคนเดียวเด้อเนี่ยอันนี้อย่างอะ <laughs> ของต้มไก่ก็มีนะครับ แต่ละอย่างนะครับ โซนนี้เป็นโซน พืชสมุนไพรนะครับโซนพืชเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้ยสองกล้วยเหมาะขนาด
พืชเศรษฐกิจพอเพียงกล้วยเนี่ยผมทดลองปลูกทุกชนิดนะครับ เอากล้วยหลายอย่างปลูก ครับต้นยุบต้นยามีหมดนะครับอันนี้กับต้นยาเวลาเขาเป็นแผล แผลสดนี่ใส่ดีเลยนะครับดีจังเลยนะครับเรียกว่า ต้นโปเคนยาโปเคนนี่นะ คือฝิ่นต้นฝิ่น นี่ก็คือผักนะครับผัก ผักแคทั้งนั้นแหละครับ ส่วนไปทางนั้นก็ปลูกบักแข้งบักเขียนะครับบักแข้งบักเขีย อยู่อย่างมีความสุขนะครับบ้านปลายชีวิตของคนที่มีอายุนักแล้ว นี่เวลาได้ไก่น้อยเขาก็มาเลี้ยงในกรงนี่นะครับ
เลี้ยงก็
กันหมากันแมว
ได้
ไก่ออกลูกใหม่ อันนี้เรียนเฮียนนอนของผมนะครับที่นอนที่พัก ที่นอนที่พักนะครับ ก็พืชสมุนไพรก็มีโซนนี้เห็นโซนหนึ่งครับคือกระท่อมเนาะ ที่เป็นลือกันมาช่วงหนึ่งครับบัดเดี๋ยวนี้บอกให้ได้ผลละ ข่าวลือจบไปละ <laughs> ก็ใหญ่แล้วครับเอามาปลูก โซนนี้กระท่อม โซนนี้กระท่อมอันนี้อันนี้กับ คือสมุนไพรนะครับเป็นหัวดอกแอนเป็นผักพัดเนี้ย ผักปูลิงผักอย่างนี้ของกินทั้งนั้นนะครับ ของกิน นี่ลำไยลำไยโซนนี้กับลำไยโซนดั้งเดิมนะครับ
ต้นบก
โซนดั้งเดิมเพราะว่า บุกนี่ก็เอามาปลูกนะครับเป็นบุกที่เป็นเอาพันธุ์มาแจก
ใหญ่ต้นใหญ่อยู่
นี่แต่ก่อนแต่ก่อนเคยเลี้ยงหมูนะครับ ยกปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบแปดละเลี้ยงหมูยังไม่กำลังได้สตางค์มาเดี๋ยวนี้ เนี่ยไปเพลินไปตอนนั้น